อีกอันหนึ่งเรายังมีอยู่แต่ว่าเป็นของ แขกรับเชิญของเราวันนี้แขกรับเชิญเราเป็นใครครับคุณติ๊กครับ
ครับ เป็นโอ้โหเป็นลูกครึ่งฮะ
อ๋อลูก
ลูกครึ่งครับผสมฮะผสม
คนนี้ลูกครึ่ง ผสมมา เหรอ
ช่วงบนสาวช่วงล่างหนุ่ม
เอาเลย
เป็นลูกครึ่ง
ว้าวลูกครึ่งครึ่งยังไง
เป็นรุ่นพี่ผม
เห็นกันอยู่ตอนเรียน
แม่แกออกก่อน
อ๋อเหรอ
แกออกก่อนโดนไล่ออก
เหรอ
ไม่หรอกพูดเล่น
พี่ทั้งเลยออกเลย
ไม่หรอกแกเป็นรุ่นพี่ผมนาน
อ่ะเฉลยเลยใครครับ
คุณไก่ครับคุณไก่วรายุทธมิลินจินดา
คุณไก่วรายุฑมิลินทจินดาครับ ว้าวคุณไก่วรายุฑนะครับขอบคุณน้องๆแดนเซอร์จากดาวล้านดวงด้วยนะครับเชิดงี้พี่
ดาวล้านดวงครับ
แจ่ม
ลงทุน
โอ้โหลงทุน
นะตัด้เองทุกอาทิตย์เลย
ได แน่นอนตัดใหม่เลย
ตัดใหม่เลยนะฮะ
ทุกอาทิตย์เลยเหรอพี่
ทุกอาทิตย์
ก็เป็นผู้จัดละครนะครับแล้วก็เป็นเจ้าของบริษัทแล้วตอนนี้ทำ
ตอนนี้
ดาวล้านดวง
ดาวล้านดวง
ดาวลานดวง
นะ
ครับ
วันนี้พี่อะไรมาครับ
อันนี้เอาไดอารี่ที่ตัวเองทำ
ไดอารี่โอ้โหพี่ทำเองเลยเหรอ
นะครับ ครับเป็นรวบรวม
นี่ข้างหน้ามี
ลายเซ็น
พี่ลายเซ็น
นี่นะครับ
โอ้โห
นี่แล้วข้างในอะครับพี่
ข้างในเป็นละครที่ตัวเองทำมาประมาณ60กว่าเรื่อง
พี่ทำ60กว่าเรื่องเลยเหรอ
ที่ผ่านมาแล้ว
เป็น
60กว่าเรื่อง
ประวัติชีวิตของวรายุฑนั่นเอง
เป็นประวัติละคร ครับ
เริ่มต้นด้วยราคาประมูลเท่าไหร่ครับพี่
คืออยากให้ทุกคนเก็บไว้เป็นอนุสรณ์เอาสัก 200 บาทแล้วกัน
ครับ 200 บาท
เดี๋ยวเก็บไว้เป็นอนุสรณ์เลยเหรอ
เก็บไว้เป็น
พี่
อนุสรณ์
ยังไม่
เป็น
อนุสรณ์
ตาย
อนุสรณ์เนี่ย
พี่
เก็บไว้เป็นที่ระลึก
มัน นี่
เก็บไว้เป็นที่ระลึก
ไอเป็นอนุสรณ์เนี่ยนะมันใช้เฉพาะกิจนะพี่ มันใช้เฉพาะที่จำกัดเท่านั้น
แม่ ผมก็ยังไม่อยากให้ขนาดนั้นนะพี่
เอาไว้ เป็นที่ระลึกเป็นที่ระลึกเป็นที่ระลึก
เป็นที่ระลึกนะฮะและนี่เป็นของที่ระลึกจากทางรายการของเราแสบคูณสอง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับพี่ วันนี้ครับแน่นอนครับพี่ไก่นะครับไม่ใช่บุคคลธรรมดา
โอ้โห
มีเรื่องราวในชีวิตต่างๆเยอะแยะมากมาย
ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อ
นะฮะ ไม่น่าเชื่อ
ตัวเองยังไม่เชื่อเลยว่ามีขนาดนี้
ยังงง
ยอดแต่ละคนนะครับแม่มาเดี๋ยววันนี้อาจจะเล่าเรื่องชีวิตแปลกๆของคุณวรายุฑว่าหนทางการเดินความเป็นมาของวรายุฑเป็นยังไง
ครับ เป็นมาอย่างไร
ใครอยากรู้นะครับแล้วพวกเราตรงนี้จะต้องทายด้วยว่าญาติแต่ละคนออกมาเนี่ยชัวร์
หรือมั่วนิ่ม
หรือมั่วนิ่ม
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาโอเคเดี๋ยวสักครู่กลับมาครับแสบคูณสองครับแป๊บเดียวฮะ แสบคูณสองครับ นี่นะครับแขกรับเชิญเราคือคุณไก่วรายุฑนะครับ มีเรื่องราวมากมายวันนี้พาญาติมาได้เพียง 4 คนเท่านั้น
ครับ
ถ้าพาไปได้ 20 คนเขาอาจจะหาได้เช่นเดียวกัน
คงพามา
ช่วงแสบพบญาติสนับสนุนโดยบริษัทฟู้ดแอนด์ดริ้งจำกัดมหาชนผู้ผลิตและจัดจำหน่ายเครื่องดื่มตราซัมเมอร์
และเรื่องราวในวันนี้จะมาคุยกับพี่ไก่เขานะครับเห็นรูปร่างสัดส่วนอย่างนี้ เป็นนักบัลเล่ต์โอ้โห
อ๋อเหรอเหรอ
นี่เลยอ้าวเล่าความเป็นมาเลยพี่
เห็นบัลเล่ต์มันโป๊ดีสมัยนู้นก็ไปดูเขานิด
อ๋อ
เอาไปดู
นึง มันใส่สั้นๆเวลายกขายกอะไรก็ขอดูหน่อย
อะไรฮะคือไปดูบัลเล่
ไปดูบัลเล่ต์
ใจไม่ได้รักบัลเล่ไว้อย่างนั้นเถอะ
ก็
ไปดู
กลับไปดู
ไปดู
วรายุฑ
ไม่ได้ชอบบัลเล่ต์แต่ชอบคนที่เต้นบัลเล่ต์
คือช่วงแรกของชีวิตเนี่ย
ช่วงแรก
เห็นเจอสาวๆตามไป
ตาม
เลยเขาไปเต้นมาเลยก็กะว่าแวบแวบ
กะ แวบๆสักหน่อย
แวบแวบอ่ะต่อครับแล้วเรื่องราวเป็นยังไง
ก็เลยเป็นไงก็จะอยากจะอยู่ใกล้เขาก็ขอเรียนด้วยคนนึง
น่า
สมัยโน้น
ความเป็นมา
คือขอไปมั่วนิ่มกับเขาขอ
มั่วนิ่มกับเขา
ไปมั่ว
ไปมั่วนิ่มกับเขาว่าอย่างนั้นเถอะ
หน่อย
ก็ไปดูเขา
ไปดูเขา
แล้วก็ไปเต้นด้วย
ก็เคยขอเขาเรียนด้วย
แล้วคำถามกัน
มีเพื่อนมาคอย มาเรียนด้วยกันมาอะไรไหม
มีเพื่อนเด็กช่างศิลป์ยังไปอีกคนสองคนเลย
เหรอ
ไปจีบเหมือนกัน
ตามไป
อ๋อเหรอเต้นด้วย
เต้นด้วย ไปเรียนอยู่พักหนึ่ง
ไม่เรียนกันอยู่
ไปโยก
ไป
ไปเรียน
โยกอยู่พักเสร็จแล้วก็เจอกันหมด
มาดไม่ให้ แล้วผมยาวไหมพี่ตอนเรียนช่างศิลป์
ผมยาวแค่นี้
ผมยาว
ยาว
ฮิปปี้เลย
ฮิปปี้
นึกภาพนะฮิปปี้3 คน
เยอะ
ยังไงเนี่ยแล้วเพื่อนที่
เห็นไหม
นักบัลเล่นั้นที่เป็นคนชักจูงเราว่ามาเรียนด้วยกันสิมีไหม
มีฮะ
อ๋อมีไม่ได้ไปสมัครเองนะฮะ
ก็บอกว่าอยากจะไปเรียนบัลเล่ต์ด้วยก็บอกไปสิมีอาจารย์สอนก็เลยไปกับเขา
คือ
ห้าคนนี้
คนนี้ที่มาวันนี้
ที่มาวันนี้
คนนี้นะครับแล้วเขาบอกว่าคนนี้เป็นเพื่อนพี่ไก่ ที่เป็นคนชักนำ ไก่มาสิมาเรียนด้วยกันมาอะไรกันก็จับพลัดจับผลู3 คน <laughs> พบกับเขาเลยนะครับชื่อแรกชื่อคุณก้องครับคุณทัพนีไพรีพินาศครับ
คุณเหมือนหงเหินในเขาดิน ผมชอบวิธีที่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำจานผม ไปหลายใบ
เพลงที่ร้องนี่คือหงเหิน
หงเหินครับ
สวรรค์เล็ก
เปรียบเหมือนเธอเหมือนเป็นนางหงส์
โอ
ที่ออก้มาเธอก็ควรจะใช้เพลงหงเหินเพราะเวลาเธอเต้นเนี่ยเธอจะใช้ชุดบัลเล่ต์เป็นหงส์
หงเหิน
แต่สมัยนี้เป็นหงส์หรือเปล่า
คุณก้องตอนนั้นเรียนทางนาฏศิลป์
ใช้วิธีนะคะ
เรียนนาฏศิลป์
ค่ะ
และอายไหมฮะพวกช่างศิลป์อยู่ดีก็มายืนอดู
ไม่อายแต่ดูประหลาดไง
อ๋อเหรอฮะ
ดูประหลาดดูประหลาด
พวกช่างศิลป์พวกเนี้ยฮะ
ก็มาเกาะ
เขาตามมาได้ไงฮะ
แต่ท่าได้เลยนะพี่นะมาเกาะ
นะ ก็มาเกาะแล้วดู เหมือนบ้านนอกอะค่ะ พี่ก็ว่าเหมือนบ้านนอกมาเกาะ
เหมือนบ้านนอก เหมือนบ้านนอก
เหมือนบ้านนอก
คุณไก่ไปคบกับคุณก้อง
ก็เขาเรียนอยู่นาฏศิลป์
ครับ
ครับ
แล้วก็ไก่เรียนอยู่ช่างศิลป์
ครับ
ครับ
ก็เขามีบัลเล่ก็ตามไปดูเขาแล้วก็
ครับ ไปรู้จักเขายังไงก่อนไป
ตามไปดูนี่
รู้จักเขาเพราะว่าตอนนั้นเขาเป็นกลุ่มที่สวยของ
รู้จักเขายังไง
ทั้งกลุ่ม
บัลเล่บัลเล่เป็นบัลเล่รุ่นแรกของเมืองไทย
บัลเล่รุ่นแรกของเมืองไทยตอนนี้เปิดโรงเรียนไหมฮะ
ค่ะซ้อมอยู่สยามกุลการ
ตอนนี้
อ๋
ค่ะแล้วก็ทำงานอยู่
อ๋อ
อ
ที่สถาบันนาฏดุริยางคศิลป์
ช่วง ครั้งแรกเลยที่พี่ไก่ตามเลยไหมฮะตามพี่
ครับ
ไม่ได้ตามเพื่อนเขา
ไปดู อ๋อตามเพื่อนเขาตามเพื่อนเขา
อ๋อเพื่อนอีกทีหนึ่ง
เพื่อนเขาก็สวยแต่เพื่อนเขาสวยกว่า
ไปดู
อ๋อ
แต่จริงๆพี่ว่าพี่สวยกว่า
นั่
เอาละ
น
เริ่มทะเลาะกันแล้ว
กลุ่มเขามีกี่คนพี่ไก่กลุ่มเขามีกี่คนกลุ่มพี่ก้องมีกี่คน
กลุ่มเขามี พี่ก็มีสนิทกันอยู่3 คน
3 คนชื่ออะไรบ้างครับคุณก้องครับ
เออเออ
เพื่อนที่3 คนนั้นที่สนิทกัน
อ้อ
มีอ้อคนหนึ่งแล้วพี่ก้องนี่แหละ
แล้ว ค่ะแล้วก็สัน
สัน
สันนี่ผู้หญิงผู้ชาย
นี่อะไรฮะ
ขวาน
สัน
สันขวาน โอ้พี่
สันทนา
สันทนา อย่างพี่ไก่นี่เขาเต้นถึงระดับไหนครับ
แม่ต้องถามเขาเองอันนี้
ถึงระดับไหนแล้วพี่
ก็เมื่อกี้บอกไปแล้วครับก็ ใจรักแต่เต้นหมาไม่แดก
คือหมาอิ่มนั่นเองหมาอิ่มนั่นเอง
หมาอิ่ม
อิ่มแล้ว
แต่ก็
หมา
พอรู้บ้างว่าอะไรเป็นยังไงดูว่าอันไหนสวยไม่สวยคนไหนเต้นดีไม่ดี
เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะตรงนี้ครับต้องทายแล้วครับถามว่าคุณก้องนี่นะครับคุณก้องครับเป็นเพื่อนที่เคยเรียนบัลเล่ต์มาด้วยกันกับคุณไก่ชัวร์หรือมั่วนิ่มครับชัวร์หรือมั่วนิ่ม สังเกตดูให้ดี ชัวร์หรือมั่วนิ่มคุณดอนว่าพี่ก้องนี่เขาชัวร์หรือมั่วนิ่มออกมาเล่านู่นเล่านี่
คิดว่าชัวร์ดีกว่า
คิดว่าชัวร์เพราะว่าอะไรครับ
เขาดูเหมือน เคยมาเรียนมาเหมือนนักเต้นเหมือนกัน
ดูเหมือนนักเต้นเหมือนกันว่าอย่างนั้นเถอะคุณอ๊อฟ แม่ดูมานานมาดคมเข้มอย่างเรา
ผมว่า
มีเรื่องจะเชื่อใครง่ายๆ <laughs> ชัวร์หรือมั่วนิ่ม
ผมว่ามั่วนิ่ม
มั่วนิ่ม ดูโมโหโมโหพอบอกมั่วนิ่มโมโหเพราะว่าอะไรคุณอ๊อฟ
เพราะผมเดาครับ ไม่เพราะว่า พี่เขาเล่นละครเก่งมาก
ตกลงตอบว่า
มั่วนิ่มครับ
มั่วนิ่มมั่วนิ่มมาทำสนิทอย่ามาเชื่อ อย่ามาทำลอง
อย่ามา
น้องแชมเปญจ๋า
น่าจะชัวร์นะ
ชัวร์เพราะว่า
เดาเอาเพราะว่าเคยเรียนด้วยกันมันนานมาแล้วอาจเป็นไปได้
เคยเรียนเธอเคยเรียนกับพี่เขาด้วย
ไม่ใช่พี่เขาเคยเรียนกับเขา
ตอบว่า
ชัวร์
ชัวร์ชัวร์โอเคชัวร์ชัวร์ หนูขาว
หนูคิดว่าน่าจะมั่วนิ่มอ่ะ เพราะว่าพี่เขาคุยเก่ง
หน้าตาอย่างพี่เขาไม่น่าบัลเล่ได้ว่าอย่างนั้นเถอะ
หนูคิดว่าบัลเล่ได้แต่คิดว่าน่าจะแบบอาจจะเป็น
อาจารย์สอนบัลเล่ไม่ใช่เพื่อน
ค่ะ
คุณเอกดีกว่า
เหตุผลไม่อยู่ในตัว
ครับ มั่วอ้าวเมื่อกี้บอกชัวร์ ตกลงตอบว่า
มั่วนิ่ม
มั่วนิ่มเพราะอะไร
เหตุผลอยู่ในตัว
เหตุผลอยู่ในตัวแล้ว คือ
ก็มั่วนิ่ม
ผมว่าคุยกับดอนสนุกที่สุด คุยกับดอนสนุกตกลงตอบว่ามั่วนิ่มเหตุผลอยู่ในตัวนะครับ คือผมอะมั่วนิ่ม โอเคเชิญครับพี่ครับ
เชิญครับ
พี่ก้องครับเชิญทางด้านหน้านี่ครับ เวลาแฉเราต้องแฉ อย่างตรงต่อหน้าสาธารณะ ว่าเรานี่เป็นคนแบบไหนว่าอย่างนั้น
มีใครตอบยังไงบ้างครับคุณกิ๊ก
มีคนตอบชัวร์อยู่2คนเท่านั้นเองนะครับคือคุณดอนนะครับและคุณเอ็กซ์แชมเปญเอ็กซ์นะฮะนอกนั้นตอบมั่วนิ่มหมดไม่มีใครเชื่อพี่
เอาละครับ
พี่ก้องครับถามว่าพี่เป็นเพื่อนที่เคยเรียนบัลเล่มากับคุณไก่วรายุฑชัวร์หรือมั่วนิ่มครับ
เชื่อค่ะ
ชัวร์ ชัวร์อยู่แล้วเราบอกแล้วว่าชัวร์อยู่แล้วแม่
พี่พูดเก่งขนาดนี้ถ้ามีเพื่อนไม่พูดได้ยังไง นี่ขนาดนั้นเพิ่งออกโทรทัศน์ครั้งแรกก็พูดขนาดนี้
โอ้คิดดูแล้วกัน
ดูสิ
ถ้าอยู่ในวงการด้วย
กล้าจีบผู้ชายต่อหน้าโทรทัศน์น่ะ ชมน้องดอนว่าหล่อนี่ ไม่ใช่เพื่อนพี่แล้วจะเป็นใครล่ะ
ตกลงตอนนี้พี่ก้องทำงานอยู่ที่ไหนครับ
สถาบันนาฏดุริยางคศิลป์กรมศิลปากร
กรมศิลปากรนะครับก็อยู่กรมศิลปากร
ครับ
ก็ยังเป็นครูสอนด้วยไหมฮะ
เป็นครูด้วย
เป็นครูสอนด้วยนะครับบัลเล่นะครับ
ศิลปิน
ก็ยังคบกันก็ไปมาหาสู่กันเป็นประจำ
ได้ไปช่วยพี่ไก่ทำดาวล้านดวงด้วยไหมฮะ
ทำตอนที่
วิจารณ์งานเพื่อน
ตอนนี้เขาไม่ค่อยมีเวลา
วิจารณ์เพื่อนหน่อยวิจารณ์เพื่อนหน่อย งานเพื่อนมีเต้นเยอะมากเลย เพื่อนเป็นคนกำกับเองครับเต้น เป็นไงฮะเป็นไง
ไม่พูดได้ไหมคะ
ในฐานะที่เรียนมาด้วยกัน
เดี๋ยวคนละครบ
พูด
ยังไม่ค่อยมีเพื่อนอยู่
ไม่ทราบมีครอบครัวยังครับตอนนี้
พูดอย่างนี้จะมีผัวได้ไง
ห้ามถาม
พูดคำหยาบ
โอเคไงก็วันนี้ขอบพระคุณมากครับคุณทัพปณีถูกไหมฮะ
ค่ะ
ทัพปณีไพรีพินาศครับคุณก้องครับขอบคุณครับ พี่โอเคเชิญนี้ครับ สรุปคะแนนกันนิดนึงสรุปคะแนนนิดนึงตอนนี้ก็มีผู้ที่ได้คะแนนอยู่ 2 คนนั่นเองคือ คุณดอน1ท่านนะครับ แล้วก็คุณแชมเปญ1ท่าน และตรงนี้นะครับ รอบนี้เรามีคะแนนเต็มทั้งสิ้น 8 คะแนนนะครับถ้าหากว่าได้คะแนนเต็ม 8 คะแนนเลยนะครับหมากฝรั่งที่คิดเพื่อนเคี้ยวครับ จะมอบเงินรางวัลแถมให้อีก 5,000 บาท วันนี้ 3 ท่านคงจะหมดโอกาสแล้วแต่เหลืออีก 2 ท่านที่อาจจะมีโอกาสคือคุณดอนและคุณแชมเปญนะครับเพราะว่าถูกในข้อแรกนี้ไปอ่ะญาติอีกคนหนึ่ง
ครับ
ญาติ
เดี๋ยวถามพี่ไก่ก่อนว่าพี่ไก่เรียนช่างศิลป์ปีอะไรครับ
ปี17ครับจบ17
จบ17
มีอาจารย์ในดวงใจไหม
โอ้มีครับ
เลยฮะ
โอ้โหเป็นอาจารย์ที่ถ้าเผื่อ พูดถึงนักเรียนช่างศิลป์ทุกคนต้องรักแกหมดทุกคน
และต้องรู้จักด้วย
ต้องรู้จักด้วย
ผม
ต้องรู้จักไม่ธรรมดาอาจารย์คนนี้ไม่ธรรมดา
เหรอ
สอนอยู่วันไหนขี้เกียจสอนหรือเด็กขี้เกียจเรียนอ่ะไม่ต้องเรียนสีไวโอลินให้เด็กฟัง แต่สมัยนี้ก้าวใหม่นะ นะเปิดเบรกแดนให้มันเต้นกันในห้อง
อะไรครับ
แกเป็นคนทันสมัย
อ๋อเป็นคนร่วมสมัย
ทำให้เด็กเพลิดเพลินในการเรียน
เพราะว่าแกเป็นอาจารย์ศิลปะแกก็เลยไม่ซีเรียส
ไม่ซีเรียส
เอาละนี่คืออาจารย์คนที่พี่ไก่พูดถึง และเป็นญาติที่จะมาคนต่อไปนะครับ เป็นอาจารย์ที่นักเรียนช่างศิลป์ทุกคนต้องรู้จัก บอกว่าอย่างนั้นเลยนะฮะพบกับอาจารย์ล้วนเจนใจครับ อาจารย์อายุเท่าไหร่นะครับปีนี้ครับ
56ฮะ
56 แล้วเห็นบอกอาจารย์
กลับหลักหน่อย
กลับหลักหน่อยนะครับจาก อายุปีนี้56 กลับหลักหน่อยเป็น 65 ว้าวโอเคอาจารย์เห็นบอกว่ายืนจะไม่ค่อยถนัดนะครับเรามีเก้าอี้ให้นั่งครับเชิญครับ อาจารย์รู้จักลูกศิษย์คนนี้ไหมครับ คนนี้จบช่างศิลป์มาเหมือนกัน
รู้จักดีฮะ
นะครับอันนี้เป็นคนขายกล้วยแขกอยู่หน้าช่างศิลป์นะครับ
นี่ต้องเสียเงินป่ะฮะ
อันนี้มันไม่เสีย เจอเขาอาจารย์
นั่งไม่เสียแต่ลุกนี่ต้องเสียครับ
อาจารย์รู้จักลูกศิษย์คนนี้ไหมครับ
ครับคล้ายครับคลา
เห็นพี่ไก่เขาบอกว่าอาจารย์นี่เวลานักสอนนักเรียนเลยทำให้นักเรียนเพลิดเพลินสีไวโอลินนักเรียนฟัง ขอโชว์สักนิดหน่อยได้ไหมฮะอาจารย์ฮะ
โชว์เลยฮะ
โชว์เลย
โชว์ไวโอลิน
โชว์ไวโอลิน
นี่ฮะ
เพื่อนเขาแต่ละคนไม่ธรรมดาจริงๆ
พี่กิ๊กเต้นน่าเกลียดมาก
สังเกตนะครับเวลาอาจารย์สีนะครับ ตานี่มองไปทางแชมเปญตลอด เหมือนมีความหมาย
อาจารย์จะสอนจินตนาครับ
ปรบมือ
เพลงอะไรครับอาจารย์ครับเพลงอะไรครับ
ก็อยู่ในฝั่งทน
ครวน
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 ครับ
อันนี้ถนัดมากเลยเพลงครวน
ถนัดทุกเพลงนะนอกจากเพลงที่ไม่ถนัด
เหมือนเดิมไหมอาจารย์เหมือนเดิม
เหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกอย่าง
วิจารณ์ลูกศิษย์หน่อยครับอาจารย์วรายุฑ
วรายุฑ
เนี่ยคนนี้ฮะอาจารย์วรายุฑ
ผมติ๊กฮะผมติ๊กนี่วรายุ
นี่ชาญรงค์ฮะนี่วรายุฑฮะ
ถ้าเราลองขันตีเท้านะ
จำแม่น
ชาญรงค์วรายุฑเป็นยังไง
วรายุฑเป็นคนเรียบร้อยบางทีก็200 300 400
เดี๋ยวเพิ่งถึง500นะอาจารย์
ยิงทุกมุก ยิงทุกเม็ด
บอกแล้ว ญาติผมไม่ได้ธรรมดา
เป็นคนเรียบร้อยตั้งอกตั้งใจเรียน
ครับ
แต่บางทีก็ไม่ตั้งใจ
อาจารย์สอนวิชาอะไรครับ
แหมไอ้โรงเรียนนี่เขาใช้ผมเหลือกำลัง
ครับ
เข้าใหม่ๆสอนวรรณคดีไทย
ครับ
หมดก็ดีฮะ
ปีรุ่งขึ้นคณิตศาสตร์
เดี๋ยวอาจารย์สอนจากวรรณคดีไทย ไปคณิตศาสตร์
คณิตศาสตร์
มันคนละสาขาเลยดิครับอาจารย์
ผมไม่รู้แล้วก็มาภาษาอังกฤษอีก
อ๋อ ไม่น่าเด็กช่างศิลป์เก่งทุกคน
Seven Painter อะไรนะ
ทุกคนเนี่ย
แล้วหนักๆเข้ามาสอนไอ้ดนตรีวิบัติไอ้ดนตรีวิจักร
นี่นะอาจารย์วิชาดนตรีวิบัติ
วิจักร
อ๋อหรือวิจักร เทคนิคการสอนของอาจารย์ทำไมต้องมีสีไวโอลินต้องมีอะไรด้วยฮะ
เพื่ออะไรฮะอาจารย์
คือถ้าสอนธรรมดาวิชาสามัญวิชาเลขตรีโกณสถิติเนี่ยไอ้พวกนี้มันหลับกัน
โอ้
เพราะไม่รู้เรื่อง
ครับอ๋อเลยหลับ
นะก็ต้องหาวิธีเรียกความสนใจ
ครับ
ก็ร้องเพลงให้ฟังบ้างตะโกนบ้างก็ช็อกคว้างบ้าง
เห็นพี่ไก่บอกว่ายุคปัจจุบันนี้มีเปิดเพลงแรปให้เต้นด้วย
ก็มีอยู่
ผมชอบอาจารย์ครับ ผมชอบอาจารย์
ไม่ได้อายุมากแล้วนะ
อายุมากเลย
โอเคเอาล่ะนี่คืออาจารย์ล้วนนะครับอาจารย์ล้วนที่สนิทสนมพี่ไก่ครับประทับใจตรงไหนอาจารย์ล้วนมากที่สุด
อาจารย์เป็นคนใจดีครับ
ครับ
ใจดี
ใจดีมากนักเรียนทุกคนรักแล้วก็แกก็รักนักเรียนทุกคน
สรุปแล้วที่ประทับใจมากที่สุดคืออาจารย์เป็นอาจารย์ที่ใจดี
ใจดีน่ารักทุกคนรัก
ขนาดออกไปแล้วก็ยังจดจำได้นะฮะ
เหตุที่ใจดีก็เพราะว่าเดิมที่เป็นนักเรียนนะโดนดุมาเหลือเกินครูดุอย่างยักษ์ อย่าให้ถึงลงอย่าลงกว่านั้นเลยนะ
ครับครับ คุณครูดุมากเรารู้สึกว่า
ดุ จนฝ่อเรียนไม่ค่อยรู้เรื่องเด็กๆนะเดี๋ยวนี้ก็ยังมีทั่วไปในประเทศไทยนี่ ดุกันเหลือเกิน
ครับ
ดูเกินไปใช่ไหมอาจารย์
ดุเกินไปบางทีดุทั้งชั่วโมงไม่ได้สอนเลย
ดูอย่างเดียวไม่ควรจะผ่อนคลายให้เด็กผ่อนคลายบ้าง
คลายบ้าง
เอาไวโอลินมาสี
เป็นกันเองบ้างอะไรบ้าง
เป็นกันเองบ้าง
ก็คุยได้เพราะเด็กก็ไม่ใช่หมาหมูอะไรเนี่ย
คุยกันได้
คุยกับเด็กได้จะได้สนิทสนมรู้นิสัยใจคอ รู้ปัญหาจะได้แก้
ไขกัน
เอาล่ะถามตรงนี้ครับว่าอาจารย์ล้วนเป็นอาจารย์ที่เคยสอนคุณไก่ครับอยู่ที่ช่างศิลป์
ครับ
ชัวร์หรือมั่วนิ่มครับชัวร์หรือมั่วนิ่ม เอางี้ดีกว่า เอาคนที่มีความรู้ในเรื่องของการสอนหนังสือมีผู้สูงอายุนี่เขาชำนาญมากเอาคนนี้ก่อนเลยกันคุณเอก คุณเอกโอเคเอาละคุณครูล้วนเนี่ยชัวร์หรือมั่วนิ่มคุณว่า
เขาเป็นครูชัวร์ครับ
ตกลงชัวร์น้องมิ้วผู้มีเสื้อมีแขนข้างเดียว
เพราะว่าอาจารย์เขาก็คุยเก่งอะค่ะเหมาะสมกับสอนช่างศิลป์เลยเพราะว่าเด็กช่างศิลป์ก็จะนะ คุยเก่งหนูคิดว่าชัวร์
ชัวร์เพราะว่าอาจารย์เนี่ยเด็กเป็นอย่างนี้ถ้าอาจารย์ธรรมดาก็คงจะไม่ได้ control ไม่อยู่ว่าอย่างนั้นเถอะคนต่อไปคุณอ๊อฟครับคะแนน0เช่นเดียวกันเป็นผู้ทรงคุณวุฒิทางด้านนี้นะครับการจับผิดเมื่อกี้จับมาเกือบผิดทีแล้ว
ผมว่ามั่วนิ่มครับ
เลอมั่วนิ่มอีกแล้วเพราะว่า
เมื่อกี้มันชัวร์ครับ
เมื่อกี้ชัวร์มาคนแล้วคนนี้ต้องมั่วนิ่ม คนนี้ต้องมั่วนิ่ม
ประวัติศาสตร์ไม่ต้องซ้ำรอย
ต่อไปครับคุณจำเป็นคุณจำเป็นว่าไงครับ
อาจารย์ชัวร์เปล่า
อาจารย์ชัวร์เปล่า
อาจารย์ครูบาอาจารย์เขาจะไม่ทะลึ่งอย่างนี้นะ
ว่าตัวเองนะว่าตัวเองซะอีกนะ ตกลงหนูตอบว่า
เดี๋ยวชักสับสนแล้ว
ชักสับสนแล้ว
แต่อาจารย์ก็เป็นขี้เล่นใจดีเนาะ
แต่ครูเขาไม่
เอามั่วนิ่ม
ลงตอบ มั่วนิ่มเลยมั่วนิ่มเลย มั่วนิ่มเลย มั่วนิ่มมั่วนิ่มถ้าอาจารย์ตอบขนาดนี้มั่วนิ่มมั่วนิ่มตกลงตอบว่ามั่วนิ่มต่อไปสุดท้าย น้องดอนจมูกบาน
ชัวร์แน่ๆเลยครับ
ชัวร์แน่ๆเพราะว่าอะไรครับ
เมื่อก่อนที่อาจารย์ออกพี่ไก่ก็บอกว่าอาจารย์เป็นคนที่ถึงสมัยทำเรื่องเพลงแรปกับอะไรแล้วก็ลูกศิษย์รักทุกคนครับอาจารย์อย่างนี้ลูกศิษย์ใครจะไม่รักใช่ไหมครับ
ตอบว่าชัวร์แน่ๆตอบว่าชัวร์ครับตอบว่าชัวร์คุณดอนก็ตอบว่าชัวร์ครับอาจารย์ไม่ต้องมุกไปไหนเลยอยู่ตรงนี้เลยนะครับอาจารย์ครับถามตรงนี้เลยแล้วกันว่าอาจารย์ล้วนนะครับเป็นอาจารย์ที่สอนอยู่ช่างศิลป์ สอนคุณไก่มาสอนคุณติ๊กมาสอนหลายๆคนมาเป็นอาจารย์ที่ลูกศิษย์ประทับใจถามว่าชัวร์หรือมั่วนิ่มครับอาจารย์ครับ
ชัวร์สุเทนลี
ชัวร์อยู่แล้ว โอเคแต่ยังไงอาจารย์ก็
น่ารักมากทุกคนรักหมดเลยและเพลงที่สีเมื่อกี้คือเป็นเพลงที่แกจะเล่นให้เรียนฟังตลอด
เมื่ออยู่ริมฝั่ง
ประทับใจไปอ่างศิลาไปซี
เอาอีกไหมเอาอีกว่าฮะ
พอ แล้วอาจารย์ครับแม่วันนี้ก็ต้อง
เด็ดไหมครับอาจารย์ผม
ขอบคุณแล้วก็ที่ผลิต
ผลผลิต
นะฮะ
ซึมมาถ่ายมา ถ่ายทอด
แม่ต้องขอขอบคุณมากนะครับมาร่วมรายการกับเรานะครับอาจารย์ล้วนเจนใจครับขอบพระคุณครับ เดี๋ยวเอาลูกศิษย์มาช่วยกันประคองไปเลยนะครับ
เดินไป
โอเคเอาละเก้าอี้อยู่ตรงนี้พี่ไก่อยู่กับเราตรงนี้นะครับเอาละครับตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ยกไปอ่ะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมขอสรุปคะแนนนิดนึงนะครับตอนนี้มีคนที่นำมาดอนธีระธาดา ตอนนี้ยังมีเต็มอยู่คนเดียวเต็มอยู่คนเดียวนะครับคือ2คะแนนนะครับคุณอ๊อฟครับแม่กินไข่ล่อไป2ลูกแล้วเริ่มจะอิ่ม เริ่มจะอิ่มแล้วศูนย์อยู่นะครับน้องแชมเปญไปพลาดข้อเมื่อสักครู่นี้นะครับคะแนนยังอยู่ที่เดิมนะครับ1คะแนนส่วนน้องมิ้วกับคุณเอกครับก็ได้มาในข้อเมื่อสักครู่นี้คนละ1คะแนนนะครับอ้าวเดี๋ยวสักครู่นะครับญาติคนต่อไปโอ้โหเขาบอกทีเด็ดอีกแล้ว
ทีเด็ดอีก
ข้อ2คะแนนยาก
2คะแนนยากขึ้นยากขึ้น
เป็นญาติเลยสนิทชิดเชื้อกันเลยเลือดเนื้อเชื้อไข แต่ตีกันทุกวัน มันจะเป็นยังไงต่อไปเดี๋ยวกลับมาครับแสบคูณสองครับแป๊บเดียวฮะ